ตัวมัมตัวแม่ค่ะพี่ลูกเกดเมทินีใครได้ติดตามผลงานใหม่ล่าสุดของพี่ลูกเกดกันบ้างนะคะต้องบอกว่าโอ้โหตัวแม่กลับมาแล้ว
แซ่บซีดมากเลยค่ะ
โอ
ขอ้ยกมือไหว้เลยคุณแม่
นะคะ กับละครที่เล่นกับน้องใบเฟิร์นนั่นเองนะคะบอกเลยงานนี้นางร้ายเต็มขั้น
อืม ว้าย
ถึงขั้นที่แบบว่ามีคนชวนไปเดินตลาดกันนะคะ
แม่เดินไม่เดินตลาดไม่ได้เดี๋ยวเจอทุเรียนแน่
แม่ค้าพร้อมทำงานเขาบอกแบบนี้นะคะแต่ว่าใดๆคือคุณผู้ชมแม่เกดเนี่ยตัวจริงน่ารักนะคะแต่ว่าแกเล่นละครน่ะแกเข้าถึงบทบาทค่ะ
แน่นอน ค่ะ
โดยเฉพาะฉากที่คนพูดถึงมากที่สุดค่ะก็คือฉากที่เอาเท้าเนี่ยใส่ส้นสูงคุณผู้ชมเหยียบหน้าเข้าไปที่ใบเฟิร์นอ่ะเจ้าตัวบอกว่าจริงๆฉากนั้นน่ะสะเทือนใจนะไม่กล้าเล่นแต่ผู้กำกับบอกว่าเล่นไปเลยเนี่ยฉากนี้คุณผู้ชมเหยียบเข้าไปอ่ะมันจะให้เห็นถึงความกดขี่อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ เอ้าคน อืม ก็เป็นนักแสดงอะเนาะอืม
นะคะก็พี่ลูกเกดก็บอกว่าถ้าเป็นบทบาทพี่ก็ต้องทำให้ถึงอะค่ะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลพี่ลูกเกดย้ำนะคะ
อืม
ตัวจริงพี่น่ารักเอิกอากมาก
ยืนยันได้
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ความร้ายของบุษราร้ายแค่ไหน เรายังจำดีนี่ได้ไหมจากมารยาลิษยา ดีนี่เราคิดว่าร้ายแล้วใช่ไหม บุษราคือ another level คือสามารถเป็นแม่ของดีนี่ได้เลยคือร้ายกว่า คือกลับไปบ้านเนี่ยยังรู้สึก เครียดอยู่
แสดงว่าเราทำสำเร็จไหมคะพี่ลูกเกดที่เล่นได้อินแล้วทุกคนก็อินที่แบบเชิญพี่ลูกเกดไปตลาดเลย
เนี่ย ก็น่าจะสำเร็จก็ถือว่า success ค่ะก็ถือว่าน่า จะเป็นละคร character คนหนึ่งที่คนจะจดจำ
อืม
นะคะส่วนเรื่องข่าวดราม่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็พี่เกดไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
นะคะอีกหนึ่ง moment ละกันที่พี่ลูกเกดเขาก็เปิดใจค่ะ
อืม
การเป็นแม่งานให้กับงานแต่งของสาวซาบีน่าเดอะเฟส
โอ้ยน่ารักมาก
กับหนุ่มอนันต์อันวาคุณผู้ชมเจ้าตัวก็เล่า moment บอกว่าดีใจที่ลูกสาวเป็นฝั่งเป็นฝาคือนับถือกันเป็นลูกสาวนะ
ใช่ค่ะ
คะแล้วก็น้ำตาแบบมันหยุดไม่ได้จริงมันกลั้นไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆนะคะคือมันตื้นตันจริงๆหลังจากที่ลูกสาวเนี่ยก็ได้เป็นฝั่งเป็นฝาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
น่ารักมาก
ซึ่งพี่ลูกเกดก็พร้อม support ค่ะรีบมีหลานนะจ๊ะซาบีน่าจ๋า
เออนะคะก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการแหละหลายคนนะคะก็ให้ความชื่นชมคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ